สหรัฐอเมริกานะครับตั้งหน่วยงานขึ้นมาครับเพื่อทำการปราบปรามคริปโตที่ต้องสงสัยและเว็บมืดนะครับเอาเรื่องนี้เป็นอย่างไร ผมเดียวจิรเดชครับหรือสถานีประชาชนไทย PBS เล่าให้ฟังฮะพอดีว่าผมก็ไถฟีดมาครับไปเจอข่าวนี้ฮะว่าที่สหรัฐอเมริกานะครับเขามีการตั้งองค์กรตั้งหน่วยงานรวมสภากำลังคนที่ว่ามีความเชี่ยวชาญทางด้านของเทคโนโลยีนะฮะเพื่อทำการสกัดหรือว่าปราบปรามคริปโตที่ต้องสงสัยครับทำไมต้องไปสกัดคริปโตเคอเรนซีเนื่องจากว่าเป็นสกุลเงินดิจิทัลฮะเราเคยเล่าให้ฟังนะครับว่าบางทีเนี่ยผู้ก่อเหตุที่เกี่ยวข้องกับภัยออนไลน์นะครับทุกวันนี้เนี่ย เขาอาจจะไม่ได้เอาเงินเพียงแค่อย่างเดียวละแต่เขาจะมีการบิดไปเอาเป็นสกุลเงินดิจิทัล แล้วก็ไปหลอกผู้เสียหายนะครับว่าให้ไปโหลดแอป สากลยอมรับนะฮะ เช่นอาบีอย่างนี้แล้วกันนะครับเพื่อที่นะฮะให้เขาโอนเงินเนี่ยเช่นบาทไทยนะ ไปที่ดอลลาร์และก็ไปแปลเป็นเงินดิจิทัลครับ นี่ทำไมต้องเป็นเงินดิจิทัลฮะการตรวจสอบเนี่ยถามว่าได้ไม่ได้แต่มันค่อนข้าง ยากแล้วก็ ลำบากหน่อยฮะเส้นทางการเงินนะ ดังนั้นเนี่ยที่อเมริกาเขาทำให้เห็นแล้วนะครับว่าเขาทำการปราบปรามพวกนี้และไม่พอพวกเว็บมืดต่างๆเว็บมืดคืออะไรฮะเราก็เคยเล่าให้ฟังนะครับว่าอย่างที่พบเห็นในเมืองไทยเนี่ยผู้ก่อเหตุมักจะทำเว็บไซต์ปลอมขึ้นมาแล้วก็ส่งลิงก์ไปให้กับผู้เสียหายลวงกดเข้าไปแล้วก็ชักชวนนะครับให้ลงทุนซึ่งตรงนั้นเนี่ยสามารถตกแต่งตัวเลขได้แล้วไม่พอฮะบางทีเนี่ยแฝงพวกมัลแวร์สปายแวร์นะลวงข้อมูลของเราได้หรือแม้แต่ว่าเข้าไปดูดเงินของเราได้ตรงนี้ต้องระวังต่างประเทศทำแล้วครับรอที่เมืองไทยฮะแม้ว่าจะมีหน่วยงานเช่นตำรวจไซเบอร์เนี่ยคอยมากำกับดูแลแล้วก็ตามครับแต่คำถามถามว่าเพียงพอหรือไม่เราควรที่จะมีหน่วยงานกลางต่างหากนะรวบรวมทุกคนที่ว่ามีความเชี่ยวชาญเนี่ยเพื่อมาป้องกันภัยไซเบอร์ให้สิ้นซากได้แล้วหรือยัง แต่หากว่าใครต้องการที่จะให้มีการนำเสนอเรื่องราวคุณนะครับเป็นอุทาหรณ์แล้วก็อย่าลืมฮะส่งมาที่สถานีประชาชนไทย PBS นะครับ